มาทำหมูสับต้มบ๊วยหรือว่าเกี่ยมบ๊วยกันค่ะ เมนูนี้บอกเลยว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ อีกหนึ่งเมนูต้มร้อนๆที่มีรสชาติกลมๆหอมน้ำซุปแล้วก็อร่อยฟินแบบยกซดกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่เคยลองเมนูนี้แอนแนะนำเลยค่ะ วัตถุดิบสำหรับทำเมนูหมูสับต้มบ๊วยก็มีไม่กี่อย่างเองค่ะ เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลย เริ่มด้วยหมักหมูกันค่ะ ใส่บ๊วยดองลงไปแบบนี้ ตามด้วยน้ำบ๊วยดอง 3 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใช้ช้อนยีเนื้อบ๊วยออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกับเนื้อหมูสับเลย วิธีการนี้จะทำให้หมูของเรามีรสชาติ และเวลาเอาไปต้มหมูก็ไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อใส่สามเกลอลงไป ปิดฝารอน้ำซุปเดือดน้ำซุปเดือดก็ตามด้วยหมูที่เราหมักไว้ลงไปค่ะ เพื่อนเพื่อนจะใช้เป็นไก่สับก็ได้นะคะ หรือว่าหมูสามชั้นก็อร่อยเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็ใช้กระบวยยีหมูสับไม่ให้หมูสับจับตัวเป็นก้อนค่ะ น้ำซุปข้นแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆ ปิดฝารอน้ำซุปเดือดฟองเขาก็จะลอยขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใช้กระบวยช้อนฟองออกไปให้หมดเลยนะคะ น้ำซุปของเราจะได้ใสไม่คาวแล้วก็สีสันน่าทานค่ะ ช้อนฟองออกหมดแล้วก็จะได้น้ำซุปใสๆออกมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เทน้ำบ๊วยดองลงไปได้เลย บอกเลยว่าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ น้ำบ๊วยดองเขาก็จะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มกลมกล่อมอยู่แล้วนะคะ ได้รสชาติเปรี้ยวเค็มกลมกล่อมแบบที่ต้องการก็ปิดท้ายด้วยขึ้นช่ายลงไปค่ะ เพื่อนเพื่อนจะใช้เป็นผักขึ้นช่ายต้นหอมผักชีก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบได้เลย เมนูนี้นะคะเขาก็จะมีรสชาติเปรี้ยวเค็มแบบกลมกล่อมแล้วก็หอมบ๊วยดองมากๆค่ะ เป็นเมนูที่บอกเลยว่าซดน้ำนี่คล่องคอสดชื่นแบบมากๆ ใครที่เป็นหวัดอยู่บอกเลยว่าได้เมนูนี้มีหายหวัดแน่นอนค่ะ ว่าแล้วก็เอาไปตักใส่ชามเตรียมเสิร์ฟกันเลย เมนูนี้เพื่อนๆจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะกินแบบซดเป็นซุปเล่นๆก็อร่อยฟินค่ะ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆ มาอร่อยฟินยกซดด้วยกันค่ะ